วันนี้เรามีป๊อปคอร์นมาดูนะครับผมมานั่งกินดูด้วย ผมเย่กับกับ <laughs> โอ้ยยูดา 하나 둘 셋 안녕하세요 สวัสดีนะครับนิ้วกลับมาพบกับพอลอีกแล้วนะครับผมเย้ในวันนี้นะครับผมก็มาพบกับพอลลุคใหม่นะครับผมกับลุคมัดจุกนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่หรอกครับไม่ได้สระผมไม่ได้สระผมไม่ได้สระผม <laughs> โอเคครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการ reaction นะครับผมซึ่ง reaction อะไรนั่นก็คือ reaction ITZY นี่ครับผมกับเพลง LOCO เย้ นะครับผมเราไม่ได้ฟังมาตั้งแต่เช้านะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว เอ็ม วี ปล่อยมาตอน สิบเอ็ดโมงถามว่าทำอะไรอยู่เรียนครับ <laughs> เรียนออนไลน์ตอนเช้านะครับผมเราก็เลยถึงได้มีเวลามา reaction ตอนกลางคืนเองโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปเริ่มดู เอ็ม วี กันเลยดีกว่าครับผมไป let's go
A few minutes later.
มาครับทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มดู เอ็ม วี นะครับเราวันนี้เรามีกับแกล้ม เรามีกับแกล้มคือจัน นั่นคือข้าวโพดคั่วตลาดนัดนะครับผมหรือว่าป๊อปคอร์นนั่นเอง เย้ วันนี้เรามีป๊อปคอร์นมาดูนะครับผมมานั่งกินดูด้วยเป็น feel แบบว่าอยู่โรงหนังนะครับผม อยู่โรงอยู่ที่บ้านก็ดูหนังได้ครับผมมีป๊อปคอร์นถามว่าป๊อปคอร์นตลาดนัดอร่อยไหมอร่อยนะทุกคนรสหวานนะดู อร่อยนะมาทุกคนครับผมเรามีกับแกล้มและเราพร้อมที่จะไปดู เอ็ม วี แล้วครับผมไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go อ้าวขับรถครับผมขับรถ Let's go หุย สวยมากเยจี อาแล้วยูจิน แล้วยูจินผมดำ ดีมาก โอ้ยยูดา โอ้ยยูดา ยูดาสวยมาก สวยมาก อ่าเยจีทุกคนผมเห็นว่าเยจีฉากเนี้ยเป็นแมวแล้วอยู่บนคอนโด แล้วอยู่บนคอนบนคอนโดแมว ว้าวชุดเชยอง ทุกคนลุก ชุดฟุ้งฟิงมาก ว้าวยายแมวนุ้ยลีอา ทุกคนท่อนฮุกดีมาก โอ้ยแต่ยูนา ยูนา ทุกคนนี่คนอายุสิบเจ็ดนะ อายุสิบเจ็ดสามารถสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยแล้วยูจิน ผมดำก็ดี ผมนี้ก็ดี โฮลีอา โซโซ โอ้โห ชุดขาวว่านี่ก็ชุดนี้ตายไปเลยครับผม ว้าว เจแมว เจแมวเพิงนวล ผู้ชายยอง เฮ้ยทุกคนท่อนฮุกดีนะ อ่า beauty blogger แล้วหนึ่ง <laughs> beauty blogger แล้วหนึ่งนะครับผม มีไฟวง เบรกแดนหรอ ดีมาก ทุกคนดีมาก ยูนาสวย อันนี้ อันนี้เห็นใน teaser แฮ่ดีมากเลยอ่ะ ฮะ อ๋อ ยัง ยังไม่จบ <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย ยูนาสวยจัง ทุกคนแล้วยูจินไฮไลท์ผมเนี่ยดีมาก ผมเนี่ยดีมาก แต่ขึ้น stage กันเหรอ เจ๋งนะ ขึ้นเวที stage กันเองเนี่ย ทำเองนะเนี่ย เออ วิเอจี โห สวยมาก โอ้ยยูนา พริกร้อยเม็ดยังไม่แซ่บเท่านี้เลยอ่ะ <laughs> ว้าวสวยมาก อืม ยืนกลางเมืองแล้วโอ้ ทุกคนรอบนี้มงใหญ่นะ รอบนี้มงมาแบบนี้เลยนะ เท่านี้เลยนะ เอาจบแล้วเหรอ ปิดก่อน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 จบแล้วเหรอ จบไวมาก ดูเพลิน แม่เพลินเลยกินป๊อปคอร์นเพลิน โอเคครับผม
A few minutes later.
พักป๊อปคอร์นไว้ก่อน เอาข้าวโพดคั่วลงไปก่อน จะบอกว่า เอ็ม วี นี้ ยูนา ชุดสีขาวดีมาก ชุดสีขาวสวยมาก สวยทุกคนเลยทุกคนห้าคนสวยหมดเลยอะเพลงดีนะ เพลงดีมากชอบท่อนฮุกด้วย ท่อนฮุกแบบ ฟังคือฟังได้ตลอดอะฟังเอาง่ายๆคือฟังได้เรื่อยๆเลยอะจริงทุกคน ในวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ reaction เพลงใหม่ของ ITZY นะครับผม เย้ นะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พอด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วในสำหรับวันนี้นะครับผมพอก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอันยองบ๊ายบาย
Loco. I'm getting loco, loco.